สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลแตนคนเดิมนะคะ แตนประจำอยู่ที่สาขารถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญนะคะ แตนมีอีกหนึ่งสาขานะคะ อยู่ที่บ้านเก่าซอยสิบสองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ วันนี้แตนมี Toyota Revo ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาไม่แรงแล้วก็ไม่แพงมากนะคะ ราคาไม่แรงแล้วก็ไม่แพงมาก เป็นโลโก้เป็นสโลแตนของแตนเองนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวแตนจะพาไปชมว่ารถคันนี้สวยดูดีไปไปดูกันเลยจ้ะเอาละค่ะ เรามาดูในส่วนด้านหน้าของรถคันนี้กันนะคะ รถคันนี้นะคะ ตาไฟยังดูใหม่ใสกิ๊กอีกแล้วค่ะ ลูกค้าเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ที่สำคัญคือเรามีไฟตัดหมอกให้นะคะ ไฟตัดหมอก ส่วนกระจังหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็นโลโก้ของโตโยต้านะคะ มาค่ะ เรามาดูในส่วนด้านในของรถคันนี้กันนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ ตรงกระจกนะคะ ตรงกระจก เราติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันนะคะ เบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ สีดำสวยมากเรียบมากหรูมาก แล้วก็นุ่มมากๆค่ะลูกค้า คอนโซลด้านหน้านะ แล้วก็มีตรงนี้ค่ะ เครื่องเล่น ซี ดี บลูทูธ แอร์นะคะ แอร์ระบบ manual นะคะ เกียร์นะคะ ระบบเกียร์จะเป็นระบบ ห้า speed นะคะ ส่วนเลขไมล์รถคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรเองนะคะ เรามาดูในส่วนด้านหน้าของรถคันนี้กันนะคะ เราได้ทำการสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองน้ำมันเกียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเราเปลี่ยนถ่ายให้หมดแล้วนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ย้ำอีกที สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ เป็นกระบะตอนเดียวนะคะ สนใจรถคันนี้เข้ามาดูรถได้ที่โชว์รูมรถสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญนะคะ หรือจะโทรหาแตนเบอร์แตนโดยตรงนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก ค่ะ เรามีอีกหนึ่งสาขานะคะ อยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี บ้านเก่าซอยสิบสอง อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ สนใจรถคันนี้อย่าลืมติดต่อมาที่แตนนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ แตนขอฝากเจ้า Toyota Revo คันนี้ไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าแตนจะมีรถคันไหนเข้าใหม่มานำเสนออีก ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามแตน แล้วก็ฝากติดตามเพจรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญและสาขาชลบุรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย